ไม่เจออาจารย์ต้องหลายปีที่ดัก อาจารย์ ผมพาเด็กผู้หญิงคนนี้มานะอาจารย์นะ อาจารย์ฟังดีๆนะ เฮ้ยอาจารย์
ดีป่ะเราเสียงดีป่ะ
แก้วเสียงนี่ปิ้งเลยแหละ ฟังนี่เราหูกระดิกปุ๊บเลยนะ
คืออีเนียงเหรอ
เฮ้ยไม่ไปเอาน้ำมาให้แขกกินเลยเฮ้ย
ใช่ใครอ่ะ
เรียกใครเนี่ย
เอ้า เรียกเนี่ย มองอะไร มองอะไร บ้านอาจารย์เนี่ย
เออไอพงไอพงไอพง
พ่อเมื่อเพื่อน
เออ วงวงสนคีรีจำได้ป่ะ
อ๋อพ่อเคยเล่า
นี่ขนาดเพื่อนพ่อทิพเลย
เดี๋ยว ชื่ออะไรนะมึงอ่ะ
ไอ้พงไง
ผมต่อยพ่อนี่หว่าต่อยพ่อนี่หว่า ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
เมา
ใช่ป่ะ
วันนั้นเมา
บอกพ่อมาต่อยพ่อป่ะ